สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Tammy Tameryn นะคะ ในช่วง Little Backyard ก็กลับมาแล้วกับนี่ค่ะ เจ้าน้องเบอร์มาร์ค ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ เบอร์มาร์ค เป็นฟิโลเดนดอนเบอร์มาร์คนะคะ เราวันนี้เราจะมาตัดชำแหละแบ่งกันนะคะ นี่คือต้นแม่ของเราที่เราซื้อมานานแล้วแหละ มากล้องเข้ามาดูตรงกอเขาได้ เห็นไหม กอเขาแน่นมาก เราก็จะมาแบ่งเขาละวันเนี้ย ทีนี้นะคะ เราก็ต้องเอาดินออกหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะดู เอ้ย ดูกอ ดูกกมัน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ค่อยๆนะคะ เขาก็มีรากนะคะ ชอนชัยไป เออ ดีแล้วแหละ ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเขามีรากเนาะ เราจะตัดแยกเขาเลย ตรงนี้นะคะ ชึบ แยกกัน อันนี้คือกอหนึ่งที่เราได้มา ก็คือยังเป็นกอใหญ่เนาะ รากก็ยังมีเยอะอยู่ แล้วก็แยกมาอีกกอหนึ่งนะคะ ก็คือกอนี้ ซึ่งใบก็สวยงามเหมือนกัน แล้วก็ทุกครั้งนะคะที่เราตัด หรือว่าเรามีการแยกต้นไม้แบบนี้นะคะ เราก็จะต้อง เอ่อ ทาปูนแดงนะคะ หรือใครจะทาเบตาดีนก็ได้ ได้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ที่บ้านมีปูนแดงเนาะ ก็จะเอาปูนแดง ปูนแดงนะคะ ที่เรามีทาแบบนี้ คือปูนที่เขากินหมากกันนั่นแหละค่ะ ที่คุณยายกินหมาก ทาไว้นะคะ เป็นการสมานแผลเขา เป็นการห้ามเลือดเขา ทาไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสักนิดนึงนะคะ ทีนี้เราไปเตรียมกระถางให้เขาก่อนดีกว่าค่ะ กระถางให้เจ้าอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะ ต้น ต้นแรกของเรา หลังจากที่ทาได้แห้งสักพักนะคะ เราจะเอาต้นแรกของเราเนี่ยใส่กลับเข้าไปในกระถางเดิมนะคะ ซึ่งกระถางเดิมเขาก็จะมีขุยมะพร้าวอยู่ใช่ไหมอ่ะขอมาหน่อย ขอมาใส่กระถางใหม่ เดี๋ยวเราจะชำเขาไว้นะคะ ดินก็คืออ่ะมาคนๆลงไป อันนี้เป็นกระถางใหม่นะคะ ก็จะเห็นว่าเออเขามีราก มีรากของเขา ปึ๊บ วางเขาลงไปนิ่งๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดหรือทำให้รากเขาเสียหาย วางไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาดินโอบล้อมไปข้างๆนะคะ ใส่เข้าไป เท่านี้เราก็จะได้ฟิโลเดนดอนนะคะ เบอร์มาร์คแยกออกมาเป็น อีกหนึ่งหน่อแล้ว ก็ที่เหลือนะคะ รอบนี้ เอาดินเก่าของเขาเนี่ยแหละค่ะใส่ไป ต้นไม้เนาะ มันจะมีต้นแม่เนาะที่เราเลี้ยงไว้เป็นต้นแม่ แล้วเราก็สามารถแยกชำเขาได้แบบนี้นะคะ เราก็เป็นการขยายพันธุ์เขา ซึ่งเจ้าต้นนี้ค่ะ เขาโตไว โตง่าย เลี้ยงไปสักพักหนึ่งสักเดือนหนึ่ง เขาก็จะมาเป็นพุ่มแล้วอ่ะ จะมาเป็นพุ่มอีกแล้ว ซึ่งลวดลายนะคะ แต่ละใบเขาก็จะแตกต่างกันไปเนาะ แล้วแต่ ตามสภาพเลย จะไม่เหมือนกันเลย นี่คือเสน่ห์ของไม้ใบที่เราจะต้องมาลุ้นกันตลอดเนาะ ว่าแบบเออจะเป็นยังไงบ้าง แตมใส่ดินไปเพิ่มนะคะ ส่วนต้นนี้เดี๋ยวแตมจะเอาไปอบซะหน่อย อบซะหน่อยให้เขาได้ฟื้นตัวนะคะ หลังจากนั้นเราจะรดน้ำต้นไม้ให้เขานะคะ ก็ เราชำเขามาแล้วเนาะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ กดๆลงไปหน่อย นิดนึง ให้ดิน เอ่อ ค่อนข้างที่จะทำให้เขาไม่หลุกหลิก กระดุกกระดิกไปได้ แต่ว่าก็คือไม่ได้แข็ง ไม่ได้กดแน่นซะจนเกินไปนะคะ เจ้าต้นน้อย ค่อยๆลดเนาะ ไม่ต้องรีบเนาะ เดี๋ยวนี้นะคะ เบอร์มาร์คเขาก็ขายกันใบละเกือบพันแล้วนะ ตอนแรกแตมซื้อมาต้นละเก้าร้อยมั้ง ตอนเนี้ย มูลค่าไปไกลแล้ว เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ไม่ ไม่รีบ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาน้องนะคะ ไป อบ เอาให้สะเด็ดน้ำนิดนึง เอาให้น้องไปอบ เพราะว่าเรารื้อทั้งต้น ต้นแม่แล้วก็ต้นลูกนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาถุงพลาสติกที่ไซส์ใหญ่กว่าตัวเขาอะ อันนี้มันมีรูเดี๋ยวไม่เป็นไร เราจะ ดี ไอ วาย ด้วยกัน แปะเทปไป เอาถุงพลาสติกที่มันใหญ่กว่าไซส์กระถางเขานะคะ มา เอ่อ จัดการอบเขาให้อยู่ในนี้ อบทำไมอะคะ อบเพื่อว่า พืชนะคะ เวลาที่เขาเนี่ย เหมือนเขาบาดเจ็บอะค่ะ ตอนเนี้ย แล้วก็เราต้องการที่จะ ให้เขาเนี่ยได้ฟื้นตัว เหมือนตอนนี้เขากำลังเสียเลือดอยู่อะค่ะ แล้วเราก็ ไม่ให้เกิด process การคายน้ำของเขา เพราะว่าพอพืชบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือเขาจะคายน้ำออกมาทำให้เขาเหี่ยว เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ โอเค เนื่องจากถุงเรามันยังไม่ได้เนาะ ก็เลยเดี๋ยวรอบนี้จะเอาไปเข้า ตู้อบนะคะ ก็เป็นตู้อบโรงเรือนที่เรามีอยู่แล้วไปตามหลังบ้าน ตู้อบแบบนี้นะคะ ก็ เขาจะล็อก น้ำ อะไรอย่างเงี้ยได้พอสมควรแหละ ก็ดีกว่าตั้งไว้ข้างนอก นะคะ อบเขาไว้เพื่อที่จะ อนุบาลเขานะคะ ไอน้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ก็คือจะวนอยู่อย่างนี้ให้เขาเป็นระบบปิดนะคะ เป็นระบบนิเวศแบบปิด พืชก็คือจะคายน้ำ แต่ก็คือน้ำจะวนอยู่ในนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเหี่ยว สำหรับวันนี้ก็จากกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ ถ้าใครอยากจะให้ทำ อบใส่ถุงแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูอีกที แต่ว่าวันนี้ทำแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ